โสมป่าตัวนี้กำลังจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่สามารถใช้จอบโดยตรงได้ มีแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คราวนี้จะดูว่ายังวิ่งหนีได้หรือเปล่า โสมป่าหายากและมีราคาแพงมากถึง70 ปี ใช้พลังจากธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบำรุงสักหน่อย แท้จริงแล้วหายากอยู่แล้ว ใช้พลังจากธรรมชาติช่วยบำรุงสักหน่อย ราคานี้ต้อง 3-4 แสนบาทแน่ๆ
不得30-40万啊！
สวัสดีครับพี่ชิงเสวียทำไม คิดถึงพี่สาวของฉันแล้วใช่ไหม โอ้ไม่ได้ล้อเล่นนะ
不开玩笑。
ช่วยโพสต์ในโซเชียลมีเดียให้ฉันหน่อยได้ไหม ก็แค่บอกว่านี่แหละ มีโสมป่าที่อายุ 70 ปีต้นหนึ่ง ต้องการขาย โสมป่า ส่งรูปภาพให้ฉันหน่อย ฉันจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณไปเลย โพสต์ในโซเชียลมีเดีย ไม่เป็นไร555สวัสดีค่ะ ขอถามว่าเป็นคุณหลินหรือเปล่าคะ ได้ยินมาว่าที่นี่คุณมีโสมป่าที่อายุ
听说你这有70 年份的野人参。
70 ปีใช่ไหม ไม่ผิดหวังที่เป็นท่านซ่ง เครือข่ายกว้างขวางจริงๆ รวดเร็วขนาดนี้มีคนโทรมาแล้ว ใช่ค่ะฉันคือหลินยุน
我是林云，你那边
ที่ของคุณเตรียมจะจ่ายเท่าไหร่คะ
准备出多少钱啊？
如果跟图片上差不多，50万，
ถ้าประมาณตามในรูปนะ 50 ล้านคุณยอมรับได้ไหม
你能接受吗？
50
没问题，
ไม่เป็นไรให้สถานที่ทำธุรกรรมมาหน่อย
给个交易地点吧。
พรุ่งนี้เราจะทำธุรกรรมแบบพบกันครับ
明天我们面对面交易。
วันพรุ่งนี้เที่ยงวัน 12 โมง
明天中午12 点，记得
ชาเซินหยวนเป็นอย่างไร ไม่มีปัญหา
没问题。
คุณผู้หญิง
小姐，我相信
ฉันเชื่อ
有了这70 年份的野人参，
มีสมป่าหายากและมีราคาแพงมากที่มีอายุ 70 ปีแล้ว พลังลมปราณของคุณจะต้องดีขึ้นมากแน่นอน
你的气血一定会好很多的。
พี่หยุนคุณไม่ต้องปลอบฉันหรอก
你不用安慰我，我自己的
สภาพร่างกายของฉันเอง ฉันชัดเจน
清楚。
ผู้หญิงสวยมักมีเคราะห์ สวยขนาดนี้
长这么
แต่มีพิษร้ายแรงในตัว
去世
แม้แต่หมอชื่อดังในเมืองหลวง
都认出到
ก็ยังตรวจไม่ออกว่ามันคือพิษอะไร
如果这
หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป เกรงว่าก็จะมีเวลาอีกแค่ 1-2 เดือน
时间。
ทำไมเป็นพวกคุณอีกแล้ว
怎么又是你们呀？
นี่มันไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม
没完没了是吧？你真当我不敢杀了你？
คุณจริงจังหรือว่าฉันไม่กล้าฆ่าคุณ ขี้โง่
臭傻蛋！
คุณอย่าคิดว่า
不要以为你真的很厉害。
คุณเก่งจริงๆ ฉันบอกคุณนะ ครั้งที่แล้ว
上次
เป็นเพราะฉันประมาท
是我大意了，我没有闪。
ฉันไม่หลบ พี่ไข่ นี่คือ ฉันบอกคุณเกี่ยวกับคนนั้นว่าขี้โง่ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ เธอคืออดีตแฟนของฉัน พี่ไข่ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นอดีตแฟนของฉัน แต่ฉันยังไม่เคยแตะต้องเธอเลย ฉันยังไม่เคยจับมือเธอเลย วูเหวย คุณทำได้เหรอ สาวสายซื่อแบบนี้ กลับสามารถถูกคุณเข้าหาได้ ผู้หญิงคนนี้ฉันเอาแล้ว ได้ สำหรับคนโง่นี่ จัดการเขาให้หน่อย ดูท่าทางนี้สิ นักเลงคนนี้ ไม่เหมือนพวกคนข้างถนนทั่วไป พวกคุณไม่คิดว่า แค่เขาคนเดียว จะฆ่าฉันได้ใช่ไหม ไอ้โง่ เธอรู้เรื่องอะไร คนที่อยู่ใต้มือของไคเกอร์ เขาคือคนที่ฝึกฝนมาอย่างดี จะทำให้เธอตาย ต่อหน้าเทวะแห่งสวรรค์ทั้งเก้า การเคลื่อนไหวของพวกเขา เหมือนกับการเล่นช้า ไอ้โง่ มาสิ มาตีฉันสิ มาสิ จะตีเธอ ฉันตีแล้ว อย่าเพิ่งขยับ ลินยุน อย่าเข้ามา เข้ามาเถอะฉันจะทำให้เธอตาย ไอ้โง่ เธอรู้ไหมว่าไคเกอร์คือใคร เธอกล้าตีเขาได้ยังไง เธอจบแล้ว ฉันจบแล้วใช่ไหม งั้นฉันจะตีให้เธอดู ไคเกอร์ ไม่เป็นไรใช่ไหมอะไม่เป็นไรใช่ไหม ตีที่ไหนอยู่ ไม่ใช่ชอบเล่นกับผู้หญิงเหรอ ฉันจะทำให้ไตเธอพัง เชิญชิมชา คุณหลินเจ้าของใช่ไหม ฉันคือเฉินยุน บรรยากาศมันไม่ถูกต้อง เฉินยุนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือผู้มีฝีมือ หลินยุน เฟิงเซิน ลองดูสมป่าหายากที่มีอายุมาก 70 ปีนี้ ลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ลักษณะนี้ไม่มีปัญหา มีมูลค่า 50,000 ส่งหมายเลขบัญชีธนาคารให้ฉัน ฉันจะโอนเงินให้คุณ อย่าเพิ่งรีบเฟิงเซิน ฉันเห็นว่าร่างกายคุณมีปัญหาลับ คุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็นโรคเท้าแห้ง เฟิงเซิน คุณคงเป็นผู้ที่ฝึกฝนการต่อสู้ ฉันเห็นไหล่ขวาและช่องท้องของคุณ มีปัญหาลับ หลินยุนเก่งจริงๆ รู้ได้ขนาดนี้ ถ้าจะใช้โสมตัวนี้ คงจะเสียของไปหน่อย หลินยุนเก่งจริงๆ คุณดูออกหมดขนาดนี้ แต่โสมนี้ไม่ใช่สำหรับฉัน เป็นของสำหรับคนอื่น เธอมีพิษรุนแรงในร่างกาย พลังและเลือดอ่อนแอมาก ต้องใช้โสมช่วยฟื้นฟูเลือด ใช้โสมป่านี้ในการรักษาพิษ นั่นเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นไม่ได้ แบบนี้ฉันจะมอบโอกาสให้คุณ ถ้าหากเพื่อนคุณ ร่างกายไม่ค่อยดี คุณก็โทรหาฉันได้เลย แล้วฉันจะไปช่วยรักษาเธอให้ ดี คุณหญิงของฉันมีสถานะสูง ย่อมไม่สามารถพาคนไปตามอำเภอใจได้ ลองก่อน โสมนี้จะมีประโยชน์หรือไม่ก็ว่ากันไป คุณหลิน โชคดีที่ฉันได้บันทึกเบอร์โทรของคุณไว้ก่อน เกิดเรื่องแล้ว นี่มันเห็ดหอม ครูบอกว่าวันนี้ไม่รับ คุณรีบไปที่สำนักงานของคุณส่งนะ ได้เลยฉันจะไปเดี๋ยวนี้ คุณเซินฉันยังมีธุระอยู่นะ ฉันขอตัวไปก่อน หนุ่มคนนี้ดูเหมือนจะมีบางอย่างนะ
有点厉害，
แต่จะให้รักษาอาการพิษของคุณหญิงนั้น จะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ในเมืองนี้ ยังไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย หนุ่มคนหนึ่ง จะมีความสามารถอะไรได้ คุณเฉิงสวีเทอร์เป็นอะไร หลินยุน คุณไปทำให้โจไคไม่พอใจหรือเปล่า ใช่แล้ว ฉันได้ต่อยเขาไปหนึ่งครั้งจริงๆ ทำไม เขาขัดขวาง คุณทำเขาจริงๆหรือ ดูเหมือนว่าถึงเวลาที่ฉันจะลาออกแล้ว
要辞职了。
เป็นอะไรไป โจไคไม่ใช่ เจ้าของโรงแรมของพวกคุณ นี่คือเรื่องบาดหมางระหว่างฉันกับเขา ถ้าเขายังกลั่นแกล้งคุณอีก ฉันจะไปหาเขาเพื่อเคลียร์เรื่อง ไม่ต้อง โจไคไม่ใช่คนที่น่าเกรงขาม แต่พ่อของเขานั้นเก่งมาก เป็นเมืองเทียนหมิง หนึ่งในบุคคลสำคัญที่อยู่เหนือสุด พ่อของเขาโจชิงหาว แม้แต่ผู้ว่าเมืองก็ต้องให้เกียรติ เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ นายของฉัน ให้ฉันแนะนำคุณ ขออภัยต่อครอบครัวโจ ให้คุณรับโทษจากครอบครัวโจ เรื่องนี้ฉันทำไม่ได้ ฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้น ฉันคงต้องลาออกแล้ว ลาออก นี่เป็นความคิดที่ดี ถ้าคุณลาออกหลังจากนี้ เปิดโรงแรมของตัวเอง ฉันจะจัดหาปริมาณที่เพียงพอให้คุณ เห็ดหอม กำไรสุทธิใน1 เดือนของครอบครัวโจ ก็ประมาณ10 กว่าหมื่นเลย จริงๆ จริงๆ นี่มันเกินไปแล้ว ฉันทำงานหนักทุกวันจนแทบจะไม่ไหว เงินเดือนต่อปีแค่50,000 สุดท้ายเขาเพียงแค่ เจ้าของโรงแรมเล็กๆ ไม่ต้องทำงานเอง ก็ยังสามารถมีรายได้ปีละล้าน เห็ดหอมนี้อร่อยขนาดไหน ราคาแพงขนาดไหน คุณก็ไม่ใช่ไม่รู้ โอเค งั้นฉันลาออกดีกว่า ฉันก็เบื่อความหลอกลวงแล้ว ใช้ชีวิตทุกวันใต้การกดดันของคนอื่น คุณหลู ฉันต้องการลาออก ฉันไม่คิดจะให้หลินยุนขอโทษ คุณบ้าไปแล้วเหรอ หลินยุนเป็นแค่เกษตรกรคนหนึ่ง คุณต้องกดดันเขาหน่อย ให้เขาไปขอโทษสักหน่อย เขาจะยังคงเป็นผู้จัดจำหน่ายของเราในอนาคต เราจะไม่ทำให้คุณโจไม่พอใจแน่นอน คุณไม่เข้าใจเขาหรอก ไม่พูดแล้วฉันขอลาออกอย่างเป็นทางการ จะออกวันนี้เลย พูดเสร็จแล้ว ฉันจะช่วยคุณเก็บของ สวยจริงๆ เมื่อกี้คุณหลู่โทรหาฉัน ให้ฉันขึ้นเป็นผู้จัดการทั่วไป คุณถูกไล่ออกแล้ว รีบเก็บของแล้วออกไปซะ โอ้แล้วคุณคนนี้ล่ะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณจะเข้ามาที่นี่ได้ รีบไปให้พ้น จริงเหรือคุณจาง ถ้าอย่างนั้นคุณเชื่อหรือเปล่าว่าหลังจาก1 สัปดาห์ ฉันจะให้คุณมานั่งคุกเข่าขอความเมตตาที่นี่ เฮ้อ คุณหัวไม่โดนประตูหนีบมาใช่ไหม คนที่คุณทำให้ไม่พอใจคือ ลูกชายของคุณโจ ตัวเองยังดูแลไม่ไหว ก่อนอื่นให้มีชีวิตรอดก่อนเถอะ รีบไปให้พ้น เราไปกันเถอะ อย่ามาขวางทาง คุณส่งหลัก ต่อไป คุณต้องหาบ้านใหม่ให้ดีๆ ฉันจะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ รายได้ปีละล้านไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ได้ฉันจะลองหาดู ขอบคุณนะ งั้นฉันขอตัวนะ พี่เฉินอยู่ พี่เฉินอยู่ ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณชอบอะไร เสื้อผ้าประเภทไหน เดี๋ยวฉันพาคุณไปดู คุณสนใจตัวไหน บอกฉันได้นะ ฉันจะซื้อให้คุณหมดเลย ขอบคุณนะหลินยุน ฉันได้ ไม่ได้มาที่ห้างนานแล้ว
很久没有来过商场了。
แน่นอน ตัวนี้เป็นไงบ้าง
嗯。
เจ้า
娇娇，
คุณดูผู้ชายพวกนั้นไหม
你看那些男人，
บนถนนก็มองคุณทั้งนั้น
一路上都在看你。哎，
น่าอิจฉาจริงๆ
真羡慕你啊！
ไม่ว่าจะไปที่ไหน
无论走到哪儿都能吸引无数的目光。
ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ไม่รู้จบ เจ้า คุณเป็นอะไรไป อ๋อไม่มีอะไร
没事，
เจ้าคุณดูไม่ปกติเลย
你不对劲儿啊！
คุณมองใครอยู่เหรอ กำลังมองผู้ชายคนนั้นอยู่เหรอ เขาหล่อใช้ได้เลย แต่
但是
ไม่ขนาดทำให้คุณหลุดออกจากความคิดหรอกนะ
不至于让你失神吧？
เดี๋ยวก่อน เขาไม่ใช่หลินยุนที่เคย
他不是之前跟你在一起过的林云吗？
คบหากับคุณเหรอเขาไม่กลายเป็นเด็กน่ารักไปแล้วเหรอ
他不是变成傻子了吗？
เด็กน่ารักคนหนึ่งแต่กลับมาจากชนบทที่ยากจน
一个傻子，还是来自贫困的乡村，
อะไรที่ทำให้คุณสนใจมากขนาดนั้น
哪有值得你多看一眼啊？
ชูเจ้าเจ้า สมัยนั้นฉันโดนทำให้โง่เพราะว่า ชูเจียวเจียวคือแฟนสาวของฉัน ถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่สามารถโทษเธอได้ แต่หลังจากที่ฉันเกิดเรื่อง เธอกลับห่างเหินจากฉัน หลายปีที่ผ่านมา ก็ไม่ได้มาหาฉันแม้แต่ครั้งเดียว เฮ้หลินยุน นายมีท่าทางแบบไหนกันแน่
你什么态度？
เจอเราเจียวเจียว
见到我们娇娇还不叫一声？
ยังไม่เรียกสักเสียงเหรอ แต่ก็เข้าใจได้ คนเดียวก็ยังน่ารักอยู่ดี
一个傻子，还是个穷鬼，
เจอเราเจียวเจียวแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ
见到我们娇娇自卑
ก็เป็นเรื่องปกติ ถือว่ามีสติรู้ตัว
算你有自知之明。
เออน้องน่ารัก
傻子，你为什么会出现在这儿？
ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นที่ที่เธอมาได้เหรอเซียวเซียว
这是你能来的地方吗？
อย่าดูถูกหลินยุน
别侮辱凌云，我说的都是实话。
สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงทั้งหมด หลินยุน นายยังจำฉันได้ไหม
你还认识我吗？
ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
最近过得还好吗？
หลินยุน เอาไปเถอะ ฉันช่วยเธอได้น้อยมาก เงินเหล่านี้ถือว่าเป็นความขอโทษเล็กน้อยจากฉัน เพราะในปีนั้น เธอได้รับบาดเจ็บเพราะฉัน ถือว่าเป็นความขอโทษเล็กน้อยจากฉัน เพราะในปีนั้น เธอได้รับบาดเจ็บเพราะฉัน โอ้ไม่ ไม่จำเป็น ชูเจียวเจียว ไม่จำเป็น หลินยุน ผู้ชายสามารถรักษาหน้าได้ แต่ก่อนที่จะรักษาหน้า เธอก็ต้องกินข้าวอิ่มและแต่งตัวให้อบอุ่น ถ้าทำให้มีหน้ามีตา จะทำให้คนอื่นดูถูกเรา เอาไปเถอะ ฉันบอกแล้วว่าไม่ต้อง มันไม่เกี่ยวกับหน้าตาของฉัน อะ ช่างเถอะ ถือว่าฉันทำไปโดยไม่จำเป็น หยุนตี้ หยุนตี้ เธอลองดูฉันใส่เสื้อตัวนี้ สวยไหม เสี่ยงยู่ เธอสวยเกินไปแล้วนะ ถ้ามีรองเท้าส้นสูงคู่ที่เข้ากันอีก รองเท้าส้นสูงที่เหมาะสม นั่นจะสวยงามมาก เฮ้เจ้าของร้าน เสื้อผ้าชุดนี้ ราคาเท่าไหร่ ชุดนี้ราคา 6,800 ถ้าได้นลด 30% จะต้องจ่ายเพียง 4,760 เท่าไหร่ 4,760
4760，
เสื้อผ้าที่ฉันใส่แพงที่สุด
我穿的最贵的衣服也就在400块，
ก็แค่ 400 บาท ฉันไม่เอาแล้ว
我不要了，太贵了。
แพงเกินไป ไม่ ต้องเก็บไว้ เจ้าของร้าน หารองเท้าส้นสูงที่เข้ากันอีกสักคู่ ชุดนี้ ฉันซื้อหมดแล้ว ดี หยุนตี้ไม่เอาแล้ว
不要了，太贵了。
แพงเกินไปความสวยไม่มีราคา ใช้เงิน จะได้เห็นเสียงยู่ ในลักษณะที่สวยงามขนาดนี้ คุ้มค่าที่ใช้เงินไป อะ คนเยอะขนาดนี้
这么多人呢，你
เธอก็ไม่อายเลย พวกเขาคือคู่รัก หลินยุนไม่ใช่คนโง่เหรอ จะไปรู้จักกันได้ยังไง สาวสวยขนาดนี้ แล้วหลินยุนจะมีเงินมาจากไหน ซื้อเสื้อผ้าแพงขนาดนี้ ร้านค้าแบบหรูหราแบบนี้
这种高档店铺
ถ้าขายไปแล้ว
一旦售出，
ก็ไม่สามารถคืนเงินได้
可是不退款的。
บางคนเนี่ย
有些人呢，
ชอบทำเป็นว่ารวย
打东充胖
4-5,000 บาท เป็นพวกคนชนบทพวกคุณ
是你们农村人几个月的收入？
คงเป็นรายได้หลายเดือนเลยล่ะ เมื่อกี้แฟนเขาบอกว่า เสื้อผ้าที่แพงที่สุดที่ใส่ก็ยังแค่400กว่าบาท ชัดเจนว่าทั้งสองคนไม่มีรายได้อะไร ยากจนมาก หลินยุน เห็นฉันอยู่ที่นี่หรือไง
是不是见我在这里，所以你才故意那么不要面子？
แล้วทำไมถึงทำท่าเหมือนยังมีหน้าอยู่ ไม่เป็นไรหรอก
没关系的，
ฉันรู้ว่าคุณยากจน
知道你很穷。
เจียวเจียว
娇娇啊，总有些人呢，觉得自己买了几千块钱的衣服就已经很厉害，
มักจะมีคนบางคน คิดว่าตัวเองซื้อเสื้อผ้าหมื่นบาทได้ ถือว่าเจ๋งมากแล้ว เขายังไม่รู้เลย
他都不知道我们家娇娇
ที่บ้านเรานะเจียวเจียว มีบ้านพักในทะเลสาบ
在湖海有一套别墅，
มีวิลล่าหนึ่งหลัง ค่าใช้จ่ายต่อเดือน
一个月的花销随随便便
แค่ปกติ ก็อยู่ที่มากกว่าหมื่นบาทนะ
也都是十几万。
อย่าพูดแล้ว
别说了，
ไปกันเถอะ
咱们走吧。
พวกเธอคือใครเหรอ
他们是谁啊？
คนหนึ่งคือ ชูเจียวเจียว เพื่อนร่วมชั้นของฉัน และยังเป็นแฟนเก่าของฉันด้วยอะแต่ หลังจากที่ฉันความจำเสื่อม ก็ไม่เคยติดต่อกันอีกเลย อีกคนหนึ่ง ฉันก็ไม่รู้จัก ก็ไม่รู้ว่ามีความรู้สึกเหนือกว่ามาจากไหน รวมแล้วคือ
一共是18600，
8,160 คุณจ่ายมาแค่
您给18000。
18,000 ก็พอ ผ่านไปแล้ว คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าคุณเกิดเรื่องขึ้นมาจะทำยังไง กลัวอะไรล่ะ กอดกันแล้ว ฉันก็สบายดีนี่ ไม่มีอะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะ คุณหลิน กรุณารอสักครู่ เดี๋ยวจะมีคนสำคัญมาหาคุณ นี่คือการเชิญฉันนะ หรือว่าต้องการจะบังคับให้ฉันอยู่ ถ้าคุณเชื่อฟัง ก็จะเป็นการเชิญ ถ้าคุณไม่เชื่อฟัง ก็จะเป็นการบังคับให้อยู่ ฉันคือผู้จัดการของห้างนี้หวังอยู่เหิง พื้นที่นี้อยู่ในความดูแลของฉัน คุณไปขัดใจกับคนสำคัญ พวกเขากำลังตามหาคุณอยู่ทุกที่ ช่วยทำเพื่อหน้าตาฉันหน่อย มารอคนสำคัญที่นี่เถอะ ถ้าเขาอยากพบฉันขนาดนี้ งั้นฉันจะอยู่ที่นี่ มาดูกันให้ชัดเจนว่าเขาคือใคร เจียวเจียว คุณดูเร็ว พวกเขาคงไม่ใช่เพราะไม่มีเงินหรอกนะ ทำให้คุณหวังตื่นเต้นใช่ไหม ช่างไม่เป็นประโยชน์เลย ถ้าเป็นฉัน ยังจะดีเสียกว่าชนตายเลย น่าอับอายจริงๆ เราไปดูกันเถอะ